สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต ข้าวกขแปดห้านะครับ อายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด วันกำลังจะเข้า สี่สิบ วันแล้ว หลังจากเราปล่อยให้มันแห้งตามธรรมชาติประมาณ เจ็ด วัน นะครับ หลังจากที่เราฉีดยาฆ่าแมลง ตอนช่วงหลังใส่ปุ๋ย ยี่สิบห้า วันนะครับ แล้ววันนี้เข้า ครบกำหนด กำลังจะทำการ ใส่ปุ๋ยในรอบที่สองนะครับ ลักษณะการแห้งจากธรรมชาติตอนนั้น ข้าวก็ค่อนข้างจะมีดินที่เริ่มแห้งนะครับ แต่ไม่ได้แห้งมากมายขนาดแบบ แห้งจัดนะครับ แห้งแบบว่าดินค่อนข้างจะเดินลงไปเหยียบได้นะครับ ถามว่า เหตุผลที่ผม มาอัปเดตวันนี้ และทำไมเราต้องปล่อยน้ำเข้า แล้วทำไมเราต้อง ไม่เปียกสลับแห้งต่อไป ก็เนื่องด้วยข้าวกำลังจะได้อายุการใส่ปุ๋ย ลักษณะข้าวเริ่มมีอาการเหลืองนะครับ เหลืองในที่นี้เรียกว่าเหลืองขาดปุ๋ยนะครับ มันจะเหลืองเป็นทิวๆนะครับ ไม่ได้เหลือง ด้วยโรคหรือว่าเหลืองด้วยแมลงนะครับ แต่มันเหลืองด้วยอาการข้าวเริ่มขาดปุ๋ยนะครับ และปุ๋ยสูตรที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เป็นกขแปดห้าในรอบที่สองในฤดูหนาว ข้าวลักษณะดังกล่าว แนะนำให้ใส่ไนโตรเจนนะครับ เข้าไปด้วยเนื่องจากข้าว มีลำต้นนะครับ ดูลำต้นนะครับ มีลำต้นที่ ใหญ่นะครับ มีลำต้นที่ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ลักษณะลำต้นเนี่ยใหญ่นะครับ แล้วก็มีกาบกอที่บานใหญ่ แต่สิ่งที่เรา ได้เห็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ ข้าวใบมันไม่พุ่งนะครับ ก็คือใบ ข้าวเนี่ยมันไม่พุ่งขึ้น และคุณรู้ไหมว่าการที่ข้าวเราเนี่ยมีลักษณะดังกล่าวเนี่ย แบบเนี้ย แล้วที่เราปล่อยแห้งจากธรรมชาติมาเนี่ย สิ่งที่เราได้แมลงบั่วลงแน่นอนนะครับ หนึ่งเรื่อง แต่อย่าลืมว่ามันเป็นข้าวหนัก ข้าวหนักแมลงบั่วทำลายก็จริง ยิ่งใส่ปุ๋ยปล่อยแห้งตามธรรมชาติมากเท่าไหร่ แมลงบั่ว ยิ่งทำลายข้าว หนักก็จริง แต่กอมันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นคอยประคองใส่ปุ๋ย เหยาะไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่อยากโดนแมลงบั่วเข้าทำลายในลักษณะเยอะเกินไปก็แนะนำว่าอย่าปล่อยน้ำแห้งจะดีกว่า นะครับ เพราะว่าแมลงบั่วเนี่ยมันชอบน้ำแห้งนะครับ เพราะว่ามันเดินมันเกาะแล้วก็เดินในดินได้ง่ายกว่า นะครับ ลักษณะที่เราแนะนำให้ทุกท่านเติมน้ำใส่จริงๆเลยท่านใครทำนาได้เสมอนะครับ ก็คือลักษณะประมาณนี้นะครับ น้ำเฉาะแฉะแบบนี้เลยนะครับ นี่น้ำเฉาะแฉะอย่างนี้นะครับ จะดีมากนะครับ แต่ผมก็จะเติมให้ทั่วมาแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหว่านปุ๋ยเนาะหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็ทำการฉีดยาต่อนะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ฉีดยา แล้วเดี๋ยวเราก็ ปล่อยให้มันแห้งกลับไปธรรมชาติเหมือนเดิม นะครับ ก็รอติดตามผลงานเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวใส่ปุ๋ยผมก็มาอัปเดตอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการบอกนะครับ เป็น อี พี ที่สิบนะครับ เป็นการที่ว่าเราเติมน้ำแล้วนะครับ ลักษณะเราปล่อยแห้งมาเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการใส่ปุ๋ยนะครับไปไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ เราก็มาต่อนะครับ ก็เราเติมน้ำนะครับ แล้วก็ดูว่าน้ำทั่วดินแล้วเราก็ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ก็ตามคลิปที่ผสมเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะข้าวเห็นไหมครับว่ามันจะเดินกาบเดินกอดีนะครับเนี่ย คือลักษณะข้าวแบบนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าข้าวแบบนี้ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงต่อเรื่องบัวนะครับ เพราะว่าข้าวแปดห้าตรงที่ท่านเห็นอยู่ลักษณะตรงเนี้ย ค่อนข้างจะเดินกอผิดปกตินะครับ เดินกอผิดปกติไม่พอ แต่ลักษณะเนี่ย ลักษณะข้าวที่ท่านเห็นเนี่ยเดินกอดีแต่ ใบมันไม่ไป เห็นไหมครับว่าแปดห้าเนี่ยเดินกอดีดีดีมากนะครับ ดูกอเนี่ยกออย่างใหญ่นะครับเนี่ย คือกอใหญ่ แต่ มันไม่เดินใบนะครับพูดง่ายๆว่ากอใหญ่แต่ใบไม่เดิน มีความน่ากลัวแล้วก็ น่าสงสัยนะครับ และการใส่ปุ๋ยควรเลือกใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนนะครับ ฟังดีๆนะครับ ถ้าข้าวใครเดินกอนะครับ เดินกอแบบนี้นะครับ เดินกอใหญ่แบบนี้ แล้วมีลักษณะ ข้าวไม่เดินยอดนะครับ หรือว่า ไม่พุ่งไม่สูง ดีแต่แตกกอต้นใหญ่นะครับ ดูลักษณะเห็นไหมครับว่าดีแต่แตกกอลำต้นใหญ่ แต่ใบไม่เดินใบไม่เขียว อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้าวขาดไนโตรเจนนะครับ มีตัว ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม หรือว่าตัวกลางตัวท้ายเยอะเกินไปนะครับทำให้ข้าวค่อนข้างจะไม่ค่อยเดินใบนะครับ แนะนำให้ทุกท่านเติมน้ำหว่านปุ๋ยยูเรียนะครับ หรือจะใส่ปุ๋ยตามผมได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ สูตรปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ เป็นกขแปดห้านะครับ อี พี ที่สิบเนาะก็มี สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ หนึ่ง ลูก แล้วก็ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง ลูก ยูเรียจะเป็นยี่ห้อกระต่ายนะครับ แล้วก็ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ก็จะเป็นยี่ห้อกระต่าย ทำไมเราถึงใช้ยี่ห้อกระต่ายสองอย่าง เพราะว่ากระต่ายตัว สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เนี่ย มันมีแคลเซียมกำมะถันครับ ส่วน สิบห้า ห้า ยี่สิบ นี่ก็มี แมกนีเซียมนะครับ แล้วก็กำมะถันโบรอนนะครับก็ค่อนข้างจะ ใช้ยี่ห้อเป็นของทิพย์นะครับลักษณะเม็ดปุ๋ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าการเลือกใช้ปุ๋ยเนี่ยก็ควรเลือกใช้ที่เราคิดว่าเราใช้ในนาเราเนี่ย แล้วข้าวเราเนี่ยเขียวดีเขียวนานนะครับปุ๋ยที่ดีมันจะต้องเขียวเป็นเดือนนะครับถึงจะเรียกว่าปุ๋ยดี ก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับ อายุข้าวแปด อ๋อขอโทษนะครับข้าวแปดห้าอายุสี่สิบวันแล้วนะครับหลังจากเราเติมน้ำไปเมื่อ วานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมนะครับก็ ผสมตามนี้ได้เลยสำหรับคนมีนาน้อยนะครับ เราก็จะตักยูเรียหนึ่งนะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบ หนึ่งแล้วก็สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง ผสมไปเรื่อยๆนะครับเคล้ากันไปเรื่อยๆเราจะได้ปุ๋ยอยู่ประมาณ สามลูกเท่าเดิมนะครับ เราก็จะเน้นยูเรียนะครับในรอบที่สองเพราะว่าข้าวในฤดูหนาวเนี่ยเหมือนที่ผมอัดคลิปตั้งแต่ต้นๆแหละครับว่าใบ ใบข้าวเนี่ยมันไม่ค่อยพุ่งนะครับมันค่อนข้างจะเดินกอนะครับแล้วก็ต้นลำต้นใหญ่กอใหญ่แต่ใบเนี่ยไม่ค่อยไปนะครับ และเราใส่ยูเรียเยอะเพราะว่าเรามีความเสี่ยงที่เราคิดว่าข้าวเราเนี่ยอาจจะเป็นบั่ว นะครับผมถึงได้ใส่ยูเรียเยอะนะครับเพื่อต้องการให้มันแตกกาบแตกกอเพิ่มนะครับแล้วก็ ให้ใบข้าวเนี่ยเขียวแล้วก็พุ่งขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนื่องจากเรากลัวบั่วครับเพราะว่าเราปล่อย เราปล่อยเปียกสลับแห้งด้วยนะครับเราแบบ เราใส่ปุ๋ยฉีดยาแล้วเราก็ปล่อยทิ้งนะครับน้ำจะแห้งก็ให้มันแห้งตามธรรมชาติรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับรอบสองนี้ก็เหมือนกันก็คือเราจะ ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสองวันเราก็จะฉีดยานะครับฉีดยาเสร็จเราก็จะปล่อยให้มันแห้งตามธรรมชาติแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีก็อยู่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ ระยะการฉีดยาผมจะเว้นระยะห่างประมาณสิบวันนะครับการใส่ปุ๋ยจะเว้นระยะห่างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับก็ สามารถติดตามแล้วก็ตามต่อได้นะครับใน อี พี แต่ละ อี พี ตั้งแต่เริ่มทำ อี พี หนึ่งยัน อี พี ที่สิบแล้วนะครับเป็นข้าวหนักนะครับสามารถเอาแนวทางไปทำได้เลยส่วนถ้าคนที่ ทำนาเยอะกว่าสามไร่เนี่ยผมแนะนำว่ายูเรียหนึ่งนะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบ สอง สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งครับก็คือมันจะใส่เหมือนสูตรกข หกหนึ่งหรือข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งจะใส่เหมือน step ปกติเลยครับถ้านาแปดไร่ถึงสิบไร่ขึ้นไปเนาะอันนี้มันนาแค่สามไร่ครับผมก็จะใส่แบบนี้ แล้วเราผสมเป็นสามลูกเราก็จะเอาไปใส่รอบละสองลูกนะครับก็เหลืออีกอีกเที่ยวหนึ่งเราใส่รอบนี้เสร็จก็เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง เราก็ ผสมนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องเทใส่กระสอบแบบนี้เพื่อเช็คแล้วเราก็ไปเช็คอีกทีตอน ใส่ถังนะครับใส่ถังหว่าน ก็ดูกันไปนะครับ ส่วนลักษณะข้าวก็ มันแล้วแต่พวกคุณจะชอบนะครับ คุณชอบงามชอบกอหรือว่าชอบขนาดต้นก็แล้วแต่ ส่วนผมทำตอนนี้ก็ จากข้าวหลองแหลงอ่ะมันก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ ส่วนหญ้าเนี่ยมันก็อาจจะมีหลุดนะครับ แต่ก็อย่าไปซีเรียสครับ มันเป็นข้าวหนัก ไป ก็ฝากอีกหนึ่งอย่างนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าสูตรปุ๋ยที่เราใส่เนี่ย มันได้สูตรอะไร ยูเรียหนึ่ง สิบห้า ห้า ยี่สิบ หนึ่ง สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง ผมก็ให้ทุกท่านเนี่ยคิดง่ายๆนะครับ เอา สี่สิบหก เนี่ย หารออก นะครับ แล้วก็เอา สิบห้า ห้า ยี่สิบ เนี่ยหารออกนะครับ แล้วก็เอา สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เนี่ยหารออก ก็คือเลขตัวเลข สี่สิบหก ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย มันจะเหลือ ยี่สิบสาม สิบห้า ห้า ยี่สิบ เนี่ย มันจะเหลือ แปด ขีด สองจุดห้า ขีด สิบ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ แปด หรือ เจ็ด อ๋อ ประมาณ แปด นะครับ แปดจุดห้า หรือ แปด เนี่ย ขีด สิบ นะครับ แล้วพวกพวกพี่ก็เอามาบวกกันดูนะครับ มันก็จะได้สูตรปุ๋ยดังนี้นะครับ ส่วนสูตรปุ๋ยเนี่ย จะดีไม่ดี ขึ้นอยู่ที่ นาของท่านเอาไปใช้แล้ว มันตอบโจทย์ หรือว่ามันตอบ สิ่งที่ท่านอยากได้ไหม เช่นใส่ไปแล้วมันเขียวมันงามแล้วการเขียวการงามเนี่ยมันมีแมลงไหม มีโรคมาไหม ต้องมองตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าสักแต่จะเอาแต่งาม แต่ฉีดยาแมลงตับแตกเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ หรือ ใส่แล้วเนี่ยมันจะเขียวได้ สองสาม วัน เขียวได้ไม่เกินเดือนเนี่ย อันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์ ปุ๋ยที่ดีมันจะต้องเขียวเป็นเดือนนะครับ หรือเขียวจนกว่าเราจะใส่ปุ๋ยรอบสอง อันนี้เรียกว่าปุ๋ยที่ดีผสมที่ดี ข้าวจะได้งามต่อเนื่องกินต่อเนื่อง นะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งอย่าง แนะนำให้ทุกท่านเนี่ย หว่านช่วงบ่ายนะครับ หรือว่าช่วงเที่ยง หรือว่าอากาศร้อนๆนะครับ ข้าวจะได้กินปุ๋ย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ